แปลงร่างเหรอ
C C กุยา
ฮึ
A กอเปล่าไปไข่ยาวปีไข่ใน A B กับยา I O P Q R ไปห้าโอเคมี กว่า ไปกุเกีย
คึกคึก กินข้าวอิ่มแล้วคึกใช่ไหม
กา
กินข้าวแล้วอารมณ์ดีใช่ไหม อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
อารมณ์ดีเพราะอิ่ม
<laughs> กินเลยว่าอิ่ม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
โอ้ยยุงกัดเต็มขาเลยอะตอบ
T U W.
ป้าไปโรงเรียนแล้วป้าสวัสดีครับดิ สวัสดีครับ
O.